จริงๆในฟิสิกส์ก็คือมันเป็นความรู้ในเรื่องของพื้นฐานนะครับของทุกสิ่งของธรรมชาติเพราะว่าฟิสิกส์คือเป็นพื้นฐานของธรรมชาติคือไว้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆธรรมชาตินะครับในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ได้เราต้องไม่ต้องพิสูจน์อย่างนั้นอย่างเดียวฟิสิกส์สามารถเข้าไปอยู่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานวิจัยนะเราก็ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์เนื่องจากว่าเราเป็นฟิสิกส์ประยุกต์เน้นการนำพวก active learning พวก STEM พวก Finland Model แล้วก็พวก hands on ครับที่ลงมือปฏิบัตินะครับเพื่อให้เขาได้ลงมือทำจริงมีทฤษฎีมาแล้วเขาต้องทำการทดลองด้วยทำลงมือปฏิบัติจริงสาขาเราพิเศษอย่างนึงที่ว่าเราเน้นให้นักศึกษาออกไปฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพครับที่สถานประกอบการเลย ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับเพราะว่าจะได้ฝึกให้เขาเหมือนได้ทำงานจริงครับก็ที่จริงค่อนข้างหลากหลายที่ผมบอกว่าฟิสิกส์มันเป็นพื้นฐานใช่ไหมครับก็ที่ผ่านมาก็จะมีนักรังสีที่นิวเคลียร์แห่งชาติครับนักมาตรวิทยา มีนักธรณีวิทยานักอุตุนิยมวิทยานักดาราศาสตร์ครับแล้วก็ นักประดิษฐ์วัสดุทางการแพทย์นักวัสดุศาสตร์ครับพวกนี้ครับแล้วก็ ยังมีตำรวจในกองพิสูจน์หลักฐานครับ ก็สามารถทำได้ค่อนข้างหลากหลาย
จริงๆทุกๆคนก็เรียนฟิสิกส์ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนแบบไหนก็คือแค่ชอบมันคือเราต้องไม่ปิดกั้นมันก่อนครับอย่างผมนะครับผมชอบตอนทำแลบครับก็คือเรารู้สึกว่าเราได้คิดได้ เอาสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยมาแก้ไข แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเพื่อ แก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะอาจารย์สนับสนุนมากๆเลยครับให้เราลองเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตัวเองก่อนลองหาวิธีในการที่จะหาคำตอบด้วยตัวเองก่อน
ก่อนหน้านี้หนูก็คิดนะคะว่าฟิสิกส์มันน่าจะยากหนูจะไปได้ไหมแต่แค่หนูชอบวิทย์ไงคะหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่าแต่พอมาเรียนมันก็ทำให้หนูเข้าใจมากขึ้นว่าหนูสามารถเรียนได้นะมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่หนูคิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูได้ใช้เครื่องมือมันได้ชำนาญเครื่องมือค่ะเวลาออกไปทำงานข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะ เข้าใจในเครื่องมือมากกว่าฟิสิกส์นะคะมันแบบ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นคือถ้าเรามาเรียนจริงๆเราจะรู้ว่า มันสามารถไปต่อได้อีกหลากหลายค่ะ มันมีทางเลือกให้เราเยอะมาก